มือดำมือแหล่เลยค่ะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ หมกไก่ใส่ปีบ่มีผู้ซอยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผู้เดียวค่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็ช้าแหน่จักหน่อย บ่มีผู้ซอยแล้ว เบิ่งวิธีทำเด้อค่ะเด้อ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ห่างหายไปโดน อันนี้คือหัวปลีเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาใส่มันออกค่ะหัวปลีให้กินค่ะ มาเบิ่งวิธีการทำก็สิโดนแหน่จักหน่อยพี่น้องอุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ สูตรโบราณโบราณบ้านเราบ้านเรา เด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าเดี๋ยวเจอกัน บ่มีผู้ซอยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผู้เดียวค่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็ช้าแหน่จักหน่อย บ่มีผู้ซอยแล้ว สูตรโบราณโบราณบ้านเราบ้านเรา หั่นให้ละเอียด สาเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก็แล้ว มือดำมือแหล่เลยค่ะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ หมกไก่ใส่ปีบ่มีผู้ซอยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผู้เดียวค่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็ช้าแหน่จักหน่อย บ่มีผู้ซอยแล้ว คุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อค่ะเด้อสู้ๆไปนำกันค่ะ เฮ็ดหมกไก่ใส่รับชมให้แหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแนวกินบ้านๆเฮา มือดำมือแหล่เลยค่ะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ หมกไก่ใส่ปี มึงเด้อค่ะเด้อ สาเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก็แล้วบ่มีผู้ซอยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผู้เดียวค่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็ช้าแหน่จักหน่อย บ่มีผู้ซอยแล้ว จ้างก็บ่ไหวค่ะเราเฮ็ดบ่หลายเราเฮ็ดน้อยเดียว พอได้อยากได้กิน เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะตอนหมก เอาใส่มันออกค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ห่างหายไปโดน อันนี้คือหัวปีเนาะค่ะเนาะรับชมให้แหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันพี่น้องเด้อ เฮ็ดแนวกินบ้านๆเฮา เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะตอนหมกรับชมให้แหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันพี่น้องเด้อ เฮ็ดแนวกินบ้านๆเฮา เอาใส่มันออกค่ะ หัวปีให้กินค่ะ มาเบิ่งวิธีการทำก็สิโดนแหน่จักหน่อยพี่น้องอดสาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ หัวปีให้กินค่ะ มาเบิ่งวิธีการทำก็สิโดนแหน่จักหน่อยพี่น้องอดสาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ห่างหายไปโดน อันนี้คือหัวปีเนาะค่ะเนาะเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกัน หั่นให้ละเอียดคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อค่ะเด้อสู้ๆไปนำกันค่ะ เฮ็ดหมกไก่ใส่ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะตอนหมก จ้างก็บ่ไหวค่ะเราเฮ็ดบ่หลายเราเฮ็ดน้อยเดียว พอได้อยากได้กิน รับชมให้แหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันพี่น้องเด้อ เฮ็ดแนวกินบ้านๆเฮาคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อค่ะเด้อสู้ๆไปนำกันค่ะ เฮ็ดหมกไก่ใส่ มือดำมือแดงเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดนี่ หมกไก่ใส่ปี สาเบิ่งแหน่จักหน่อย จ้างก็บ่ไหวค่ะเฮาเฮ็ดบ่หลายเฮาเฮ็ดน้อยเดียว พอได้อยากได้กิน มือดำมือแดงเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดนี่ หมกไก่ใส่ปีหัวปีให้กินค่ะ มาเบิ่งวิธีการทำก็สิโดนแหน่จักหน่อยพี่น้องอดสาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะตอนหมก เอาใส่มันออกค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้สิมาพาเฮ็ดหมกปีเด้อค่ะเด้อหมกไก่ใส่หัวปีให้กินค่ะ มาเบิ่งเด้อ สูตรโบราณโบราณบ้านเราบ้านเรา บ่มีผู้ซอยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผู้เดียวค่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็ช้าแหน่จักหน่อย บ่มีผู้ซอยแล้ว เด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าเดี๋ยวเจอกัน พี่น้องคะมื้อนี้สิมาพาเฮ็ดหมกปีเด้อค่ะเด้อหมกไก่ใส่หัวปีให้กินค่ะ มาเบิ่งเด้อ จ้างก็บ่ไหวค่ะเฮาเฮ็ดบ่หลายเฮาเฮ็ดน้อยเดียว พอได้อยากได้กิน เด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะตอนหมกเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะตอนหมก เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะตอนหมกบ่มีผู้ซอยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผู้เดียวค่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็ช้าแหน่จักหน่อย บ่มีผู้ซอยแล้ว เบิ่งวิธีทำเด้อค่ะเด้อ พี่น้องคะมื้อนี้สิมาพาเฮ็ดหมกปีเด้อค่ะเด้อหมกไก่ใส่หัวปีให้กินค่ะ มาเบิ่งเด้อ มือดำมือแหล่เลยค่ะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ หมกใส่ใส่ปีมัน เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะตอนหมก จ้างก็บ่ไหวค่ะเฮาเฮ็ดบ่หลายเฮาเฮ็ดน้อยเดียว พอได้อยากได้กิน เด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าเดี๋ยวเจอ